ไม่สนใจแล้วอะ
ไม่สนใจเราเลยเหรอ
จังหวะตกหลุมรักเป็นอย่างนี้ เสี้ยววินาที
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ พี่ใหม่มาถ่ายคลิปและพี่ใหม่คิดถึงพี่โย
ไม่บอกเลย
พี่ใหม่นั่งหน้าเศร้าตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วนะคะทุกคนเนื่องจากว่าวันนี้เนี่ยตอนเช้าเนี่ยพี่หยกไม่ได้มาถ่ายคลิปกับเรานะคะ ทุกคนใช่ไหมคะเกลลี่
ใช่แล้วค่ะ
พี่หยกไปทำธุระนะคะ ทุกคน
ใช
หลับไง
ก็เลยไม่ได้มาถ่าย
่
ธุระธุระของมันก็คือหลับ
โอ้โหเดี๋ยววันนี้พี่หยกจะมาตอนเย็นนะเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่า พี่หยกเนี่ยเขาไปไหนนะคะเขาถึงไม่มาถ่ายคลิปกับพี่ใหม่ถ้าปล่อยให้พี่ใหม่เหงาอยู่คนเดียวนะคะ ทุกคนดูหน้าพี่ใหม่สิพี่ใหม่อย่าร้องไห้นะ และนี่นะคะทุกคน เดี๋ยวใกล้เวลาที่พี่หยกจะมาแล้วนะคะ ตอนนี้พี่ใหม่ไปเปลี่ยนเสื้อมาแล้ว โอ้โหเป็นเสื้อสีแดงนะคะ สีแดงแรงฤทธิ์มีการโชว์ด้วยดูโชว์เอวโชว์เอวว่าเดี๋ยวเราจะให้พี่ใหม่วิดีโอคอลหาพี่หยกนะคะ ว่าพี่หยกจะมาหรือยังเร็วๆเร็วๆเร็วๆไปค่ะ ตอนนี้พี่ใหม่จะเริ่มโทรแล้วนะคะวิดีโอคอลเลยพี่ใหม่
เธอเราคุยกันเยอะมาก
เออเราคุยกันเยอะมากทุกวันนี้คุยกันทุกเวลาทุกวินาทีทุกชั่วโมง
เออแต่ตอนนี้เขาไม่ได้คุยกันนะ
โทรแล้วโทรแล้วเสริมสวยไปด้วยโทรไปด้วยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพี่หยกจะรับหรือเปล่า
ไม่มีที่ดัดขนตาเลย
ตอนนี้ไง
อุ้ยพี่หยกไม่รับอ่ะหรือว่าพี่หยกคุยกับใครอยู่อะพี่ใหม่
น่าจะเกลลี่ว่านะ น่าจะ
ไม่น่าหลับเพราะเมื่อกี้โทรเช็คแล้ว
เพราะว่าเรานัดสิบเอ้ยสี่โมง
พี่หยกบอกว่า โอเคครับ เดี๋ยวพี่หยกจะมาแล้วอะไรประมาณเนี้ยและนี่นะคะ ทุกคนตอนนี้เราโทรหาพี่หยกสองรอบแล้วพี่หยกไม่รับสายสายสาย พี่ใหม่วางแล้ว พี่ใหม่โกรธแน่ๆเลยใช่ไหม
รอบเดียว รอบสุดท้าย
อ่ะรอบสุดท้ายรอบที่สามนะคะ ว่าจะรับหรือเปล่านะ
ไม่รับก็เรื่องของมึงไม่ต้องมาแค่ไม่ต้องมาแค่
สงสารพี่ใหม่ไหมเกลลี่
อันนี้ก็คืองอนแล้ว
พี่ใหม่อ่ะ งอนแล้วนะคะ ตอนนี้
ไม่ได้งอน
งอนแล้วดูทำเสียง
ไม่ได้งอนโอ้ยลมณ์ดีเนาะ
อันนี้มันยังเหลือเยอะอยู่เลยพี่
ไม่รับนะ โอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวเรารอพี่หยกมากันแล้วกัน รอพี่หยกมากันแล้วกัน พี่ใหม่พี่ใหม่โกรธอันนี้ iPhone iPhone พี่ใหม่ iPhone
ก็ไม่ได้วางอะไรไง
โอเค เอาแต่งหน้ารอแต่งหน้ารอ แต่งหน้ารอพี่แต่งหน้ารอพี่หยก คนนี้แต่งหน้าไหมคะ
ไม่ค่ะเป็นหน้าสดสวยอยู่แล้ว
อ๋อ อุ้ยสวยอยู่แล้ว นี่ทุกคนพี่หยกรับแล
โย้อาบน้ำอยู่
ว เอาพี่อาบน้ำเหรอเอาปิดเลยปิดเลยไม่เป็นไรหรือเปล่าอาบน้ำอยู่หรือเปล่าพี่หยกโอ้
หรือเปล่า
ปิดเลย พี่หยกอาบน้ำอยู่นะคะ ทุกคน
ไม่มันอาบเสร็จแล้วมันบอกกำลังจะไปแล้วแต่มันยังไม่ได้แต่งตัว ผมก็ยังไม่ได้เป่า
ใช่แต่ว่าอยู่ในห้องน้ำอยู่สงสารพี่หยก เห็นไหมเกือบเห็นโป๊เลยอะแม่หนึ่งดูลูกเขยของแม่หนึ่งสิ
ธรรมดา
อนาคตจะได้เป็นลูกเขยไหมคะ
แน่นอน แน่นอน
แน่นอนพี่ใหม่
จิ้มตาตายเลย
นี่นะพี่ใหม่พี่หยกมาแล้ว ไปรับพี่หยกสิ
บ๊ายบายบ๊ายบายสิบ๊ายบาย
มาแล้วมาแล
บ๊าย้บาย
วจอดตรงนี้เลยจอดตรงนี้เลย
ทำงาน
โอ้โหพี่ใหม่มาดิคิดถึงไม่ใช่เหรอเร็ว
ส้มรักพ่อ พ่อก็รักส้มนะ
โยกไปไหนมาทำไมวันนี้ไม่รับโทรศัพท์โทรไปตั้งสองสายแล้วเนี่ย
สงสงสัยสงสัยทำไงนะเมื่อกี้
สองสาย
ๆ เอาตรงๆ
อ๋อขอบคุณ
อืมสงสัย
เอาตรงๆ นี่
สองโอ้ยสองสองสาย
สองสายวิดีโอคอลใช่ไหม
แล้วสายที่สามรับแล้วเป็นไง
ทำไมแก
ก็อาบน้ำอยู่
อาบน้ำอยู่แล้วบอกว่ากำลังจะออกไปแล้วก็เพิ่งอาบน้ำไม่ต้องมาแก้ตัว
เออ
ไม่ต้องมาแก้ตัว
ก็คือมันร้อนฟังก่อนด
ไม่ต้องมาแก้ตัวไม่ฟัง
ี โอเคงั้นกลับละ
ไปเลยโยกล้อเล่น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 ไปเตรียมตัวมาถ่ายคลิปเลย ไปกินน้ำตรงนู้นก็ได้นะมีน้ำอยู่
พี่ใหม่เตรียมให้แล้วใช่ไหม
อืม
อ๋อเหรอเหรอ
จังหวะตกหลุมรักเป็นอย่างนี้ เสี้ยววินาที
แล้วก็จะเป็นคิมิโนโตะ โอเค พี่หยกไปพักก่อน เดี๋ยวเราถ่ายละครต่อกันนะคะ
ไปเลย ร้อน
ไป เป็นไงบ้าง พี่หยกมาแล้วพี่ใหม่ โอ้โห หน้าตาเปล่งปลั่งเลยอะแม่นงหน้าตาลูกสาวแม่นงอะ
เด็ดส่งไง
แต่ส่งเมื่อกี้เขาหน้าบึ้งใช่ไหมพี่กิลลี่ใช่ไหมคะ โอ
ไม่ส้นใจแล้วอะ
ไม่สนใจเราเลยเหรอ โอเค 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 อุ้ยทุกคนดูคู่จิ้นเขาขี่
เหม็นให้หน่อยนะโยก
เฮ้ย
โยก
ปั่นจักรยานด้วยกัน
ไม่เหม็นอาบน้ำแล้ว
อ๋ออาบน้ำแล้วก็ว่าทำไมกินตุ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโยกขาเข้า
นี่หวานแหววหวานแหววพี่ใหม่ระวังนะ <laughs> พี่ใหม่ยิ่งตัวอ้วนอยู่ <laughs> ให้มาตามไปเลยให้มาตามไปไหมมาแล้วมาแล้วว้า <laughs> ดีฟดีฟดีฟ
ยิ้มเด็ก
<laughs> เยี่ย
ๆหน้าแย่อะ
เอาลงลงลง
ดู
เป็นไงคะที่ตูดไหมคะ
ติดตูด.